สวัสดีครับ ผมอู๊ดครับ รายงานตัวครับผมมาแล้วฮะพอดีตื่นเช้าครับเลยแบบว่าเสียงแบบว่าสดชื่นนิดนึง
ตื่นเช้า
ใช่
แล้วปลุกน้องทำไมก่อน
เออก็
มีอะไร
พอดีอู๊ดอ่าเข้าเว็บเว็บหนึ่งอะนะสนใจอะนะ
พี่ทำอะไร
เว็บเว็บหนึ่งชื่อเว็บว่าเอ่อ Doctor Tat Off
มันต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับรอยสักแน่ๆเลย
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
แต่ไม่ได้สัก
ไม่สักหรอ
ใช่อันนี้ไม่ได้สัก
อ้าวเหรอ
แต่ครั้งนี้อู๊ดจะไปลบรอยสักของอู๊ดเองตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับไอ้รูปหัวใจผมเนี่ยครับผมใช่ครับผมอยากไปลบมันออกมากเลยครับเพราะว่าโดนแซวเยอะจัดเลยฮะ
ได้ข่าวว่าโดนแซวเยอะ
ใช่ครับผม
เอ้ยโชว์ให้
นี่ครับผม
คุณผู้ชมดูหน่อย
นี่ผมผมผมค้างไว้อยู่นี่เห็นป่ะ Doctor TATTOF ผมเข้ามาหาข้อมูลใน Doctor TATTOF เนี่ยครับ
อืม
ว่าเขาทำอะไรได้บ้างครับผมนี่ลองลองเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับผมแปะลิงก์ที่ไว้ข้างล่างนะครับเกี่ยวกับพวกแบบลบรอยสักด้านบริการด้านความงามที่มันที่เกี่ยวกับพวกเลเซอร์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเลเซอร์ลบรอยแผลเป็นอย่างน้องอย่างเงี้ย
อืม
ลบหน้าน้องออกจากหัวใจอุ๊บไปก็ได้นะ
ลบหน้าน้องออกจากหัวใจอู๊ดไปก็ได้นะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันนะครับไปเจอกันที่คลินิก Doctor TATTOF นะครับผม
ครับผม
ไปแต่งตัว
ครับผม
ไปแต่งตัวปิดร้านไปแต่งตัวไป
ครับผม ครับผม
ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางใกล้ถึงแล้วนะครับ
แกถึงแล้ว
Doctor TATTOF นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราอยากจะเข้าไปดูเหมือนกันตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอะ
ครั้งแรกเลยนี่ใช่ปะ
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยนะครับ ไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้
ประสบ
ใจนี่ตึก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 
ประสบการณ์ชีวิต
เออเห็นได้ใน YouTube TikTok อย่างเงี้ย
จริงๆถ้าพี่อู๊ดโกนหนวดอะไรเงี้ยเหมือนเขาเลยหล่อเหมือนเขาเลย
เหรอ
อืม
ถุย
อืม
โอเคไปข้างในดีกว่า อ่าเรียบร้อยแล้วตาเราแล้วครับคุณหมอมารอเราอยู่ที่นี่แล้วครับผมสวัสดีพี่หมอครับ
สวัสดีครับพี่อู๊ด
สวัสดีพี่หมอแทดออฟครับผมอ่าแล้วก็มาเจอพี่หมอจนได้นะครับผมพี่หมอครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ผมก็จะมาใช้บริการพี่หมอนะครับผมอยากให้พี่หมอรบกวนแนะนำให้ผมทีแนะนำ
อืม ครับ
พี่หมอว่าพี่หมอคือใครเพราะผมรู้ว่าพี่หมอดังแนะนำตัวทีครับ
อ่าสวัสดีครับผมอ่านายแพทย์ณัฐพงศ์จิรุระวงศ์นะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าหมอหนุ่มก็ได้ครับ
อ่า
นะฮะก็เป็น
ครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วก็เลเซอร์นะครับประจำคลินิก
ครับ
Doctor Tat Off นะครับตอนนี้เรามีสิบสาขาครับ
โอ้โห ใช่ครับเพราะว่าตอนผม search มาแบบ สาขามันเยอะมากแล้วมันมีใกล้บ้าน
ใช่ครับ
ใช่ผมก็เลยแบบโหฟิวเจอร์ใกล้ๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่นี่มีมีมีลบรอยสักอย่างเดียวไหมครับหรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
อ่าที่นี่จริงๆเราเป็นศูนย์ลบรอยสักแล้วก็เป็นศูนย์เกี่ยวกับเลเซอร์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นลบรอยสักลบรอยแผลเป็นนะครับ
โอ้แผลเป็นด้วย
ลบรอยแตกลายลบหลุมสิว
อืมครับ
นะลบปานดำปานแดงนะครับ
อืม
ทุกอย่างที่เป็นความผิดปกติของผิวหนังทั้งหมดเราใช้เลเซอร์ใช้ในการรักษาได้ทั้งหมดเลยครับ
อืม อ๋อแล้วเลเซอร์ตัวนี้มันสามารถลบเธอออกจากหัวใจได้ไหมครับ
อันนี้ต้องยิงแรงนิดนึงนะครับ อ่าถ้าทนไหวเดี๋ยวยิงให้เลย
โอเคครับผมแล้วก็นี่แหละครับผมคุยระหว่างที่คุยกับพี่หมอนะครับผมเห็นอะไรบางอย่างอันนี้คืออะไรครับพี่หมอ
ตัวนี้ชื่อว่าเลเซอร์ PicoWay นะครับนะเป็น
อืม
เลเซอร์ที่ทันสมัยที่สุดนะตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลเซอร์ที่มีความละเอียดเยอะที่สุดในโลกนะตอนนี้แล้วก็เป็นตัวที่
อ๋อ
import มาจากอเมริกาเลยนะครับปลอดภัยได้ผลดีนะครับเป็นตัวที่ดีที่สุดในการลบรอยสักนะตอนนี้ครับ
ครับ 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 มันมันเหมือนอะไรรู้ไหมครับสับที่ผมเห็นแบบแรกเลยมันเหมือนแขนกลของจาวิสอะไอรอนแมนอะ
<laughs>
ดูดิโคตร
เหมือน robot ไง robot อ่า
ใช่โคตรเหมือนเลยโคตรโคตรโคตรเหมือนเลยอะครับผม
ครับ
โอเคครับแล้วเออคุณหมอผมถามได้อย่างนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
พอดีผม ตอนเดินเข้ามาเนี่ยตอนเดินเข้ามาในในคลินิกเนี่ยครับ ผมเห็นรางวัล
อืม
รางวัลซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเห็นรางวัลปกติทั่วไปอ่ะผมไม่ทักหรอก
ครับ
แต่รางวัลคุณหมออะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยอะครับมันมันคืออะไรบ้างครับผมอยากรู้
ครับ ก็จริงๆอ่ะที่นี่เราถือว่าเป็นที่แรกที่ในประเทศเลยนะครับที่ทำศูนย์เรื่องของการลบรอยสักรางวัลล่าสุดที่เราได้รับนะครับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากก็คือเราใช้เครื่อง
ครับ ครับ อืมอืม
ลบรอยสักเยอะที่สุดใน Southeast Asia ก็คือสามร้อยห้าสิบล้านช็อตที่ใช้ในการยิงเลเซอร์ลบรอยสักนะครับงั้นเราเป็นศูนย์ลบรอยสักที่ลบรอยสักเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้ครับ
โอ้เยอะจริงตอนนี้ผมอยากจะโชว์รอยสักให้คุณหมอดูแล้วว่าคุณหมอจะโอเคกับรอยอย่างนี้ลบได้ไหม
ครับได้เลยครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยครับทะดาม
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าหน้าหน้ารักเข้ากับหน้าเลยครับ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องบอกต้องบอกเอ่อพี่หมอนุ่มก่อนนะครับว่าไอไอไอลายเนี้ยมันไม่ใช่แฟชั่นผมนะ
เอาไม่ใช่ อ่า อ่าครับ
อ่าผมบอกไอลายเนี้ยมันเกิดมาจากที่ผมไปถ่ายงาน
อืมอืม
ไปถ่ายงานแล้วผมจับฉลากสุ่มรอยสักได้กัน
ครับ
แล้วผมก็ได้ของตัวเอง
อ่าครับ
ใช่ครับแล้วผมรู้สึกว่าคนมันทักแบบเฮ้ยพี่รอยสักพี่แบบ
แล้วช่วงนั้น in love หรือเปล่าหรือมีหัวใจเอาไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมจะแกล้งเพื่อนแต่ได้ของตัวเองก็เลยซวยไปใช่ครับแล้วผมก็ต้องไปนั่งตอบคำถามว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่นะไม่ใช่นะเวลาผมจ่ายตังค์ผมจ่ายไงรู้ไหม
อ่า ครับ อ่า
ผมถนัดขวานะผมก็ถนัดขวาแต่ผมจะเก็บขวาไว้ผมเนี่ย ซ้าย
<laughs> สายเออ
ผมจะใส่เสื้อคลุมอย่างนี้ตลอดนะครับเวลาไปจ่ายเงินนะครับผมใช่ครับก็เลยต้องมารบกวนพี่หมอทีนะครับแล้วก็
ครับ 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 อ่า เดี๋ยวประเมินก่อนนะฮะรอยสักเนี่ยเป็นรอยสักเอ่อสีดำนะครับซึ่งจริงๆสีดำเป็นสีที่ลบง่ายที่สุดนะครับแต่เนื่องจากว่ามันค่อนข้างเข้มเนี่ยเขาค่อนข้างเน้นสีเพื่อให้เกิดรอยที่คมชัดเพราะฉะนั้นจำนวนครั้งเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะแต่สามารถที่จะลบให้หายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม ครับ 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 โอ้โห
โดยที่ไม่ทิ้งรอยไว้เลย
แล้ว
ครับ
อ๋อสีดำอย่างนี้แล้วถ้าผมสักแบบว่า Milky Way อ่าสักกาแล็กซี่สักลบลบใช่ลบได้ไหมครับที่มันแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งมาอย่างเงี้ยได้ไหม
หลายๆสีใช่ไหมครับ อ่า ที่นี่เนี่ยด้วยด้วยเครื่องตัว PicoWay ครับเขาออกแบบมาให้สามารถลบได้ทุกสีนะครับ
ครับ อื
แต่ละสีเนี่ยเราจะใช้หัวที่ใช้ในการลบเฉพาะของมัน
ม ครับ ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีเหลืองสีส้ม
ครับ
สีแดงนะครับนะสามารถลบได้หมดนะครับ
ครับ
โดยที่ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นไว้เลยครับ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงใครคิดถึงที่จะลบรอยสักนะครับใครอยากลบรอยสักนะผมแนะนำเลยคิดถึงที่นี่เป็นที่แรกเลยครับเชื่อผมเพราะว่าจากที่ผมถามแล้วเขาตอบได้หมดเลย
<laughs>
<laughs> เขาตอบได้หมดเลยผมไม่มีอะไรครับจะถามแล้วแหละครับคุณหมอตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นแล้วครับอยากพร้อมที่จะ
ครับ
ให้คุณหมอมาช่วย spoil หน่อยครับว่าผมกำลังจะเจออะไรต่อจากนี้
เดี๋ยวเราจะให้ไปทายาชาก่อนนะครับ ยาชาก็จะช่วยลดความเจ็บได้ระดับหนึ่งนะประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับผม
แต่ระหว่างทำเนี่ยเราจะมีตัวเครื่องเป่าลมเย็นนะที่มีอุณหภูมิลบถึง
อืม
ยี่สิบ องศานะเหมือนผิวตรงนั้นจะเย็นเป็นน้ำแข็งเลย เราจะรู้สึกชายิ่งขึ้นไป
อ๋อ ครับ
งั้นตอนยิงเนี่ยเรารู้สึกเจ็บนิดเดียวนะครับ
อ่า
เดี๋ยวทายา สี่สิบห้า นาทีครับทำจริงๆนะไม่ถึง
ครับ
ห้า นาทีเพราะรอยเล็กมากนะครับนะแป๊บเดียวก็เสร็จครับ
อืม ถึงรอยมันจะเล็กแต่ความอายมันยิ่งใหญ่มากครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปทายาชากันเลยดีกว่าไป
ครับ
ในระหว่างที่รอพี่พนักงานไปเรียกทายาชานะครับผมผมก็ จะมาบอกประวัติรอยสักนี้นะครับหลายๆคนอาจจะรู้และไม่รู้นะฮะนี่ครับผม
โชว์ดิ โชว์ โชว์ไปดิ
นี่ครับผมรอยสักรอยนี้เลยนะครับมันคืองานโอฮาน่า
อืม
ใช่ครับซึ่งคลิปคลิปนั้นนะครับเป็นคลิปที่ วาดรูป สุ่มจับฉลากนะครับ
สุ่ม สุ่มจับฉลาก
โอเคนะครับ ทุกคนครับดูพร้อมกันนะครับ
ใส่ไปนะไปหาคนที่ใช่ที่ใช่นะ
กะว่าจะต้องคนอื่นโดนแน่ๆอะไรเนี่ย
ใช่ แล้วตอนแรกอะตอนแรกอะยังไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเอาลายนี้นะ
เป็นไรอะไร
ค้อน
ค้อนอะไร
ค้อนทอเป็นค้อนก่อสร้างอะคุณผู้ชมคิดภาพออกปะค้อนก่อสร้างอะแล้วก็เขียนภาษาไทยว่าทอทหารออ่าง
ดีนะไม่ได้อะไรนั้น
ทอดีว่าแคนเซิลสงสารเพื่อนนั่นแหละเอาออกไปซะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในขั้นตอนการทายาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทายาชากูยังตื่นเต้นอ่ะบ้าไปแล้วอ่ะมาครับ
เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ
อ่าตอนนี้ก็ เช็ดนะครับเพื่อให้เชื้อโรคอันสกปรกของผมออกไปก่อนนะครับ โอเคครับบล็อกเสร็จเรียบร้อยครับผมและนี่ก็คือการแปะยาชาเสร็จแล้วนะฮะแป๊บเดียวง่ายๆสี่สิบนาที โอเคครับ ตอนนี้นะครับคือขั้นตอนที่ผมเรียกได้ว่า fantastic ที่สุดแล้วฮะ <laughs> โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องใส่นี่ครับ safety ไว้ก่อนครับ
ใส่แว่นกันแสงอ่าครับ
อ่านี่ก็เป็นการใส่นะครับเฮ้ยใส่แล้วจะเท่แบบพี่เขานะฮะเฮ้ย
อ่าใส่แล้วหล่อเลยครับ
ผมสังเกตแล้วพี่หมอเหมือนใส่แว่นนี้แล้วเหมือนเนี้ยพี่ต้าบาร์บี้อ่ะ <laughs> รู้จักปะ
<laughs> โอเค อ่าเดี๋ยววางมือบนหมอนได้เลยครับ
พร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับ
ครับผม
เทสหนึ่งจุดก่อนนะครับ ประมาณนี้
อ๋อโอเค
ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ก็ความรู้สึกมันก็ใครเคยสักมานะครับ ชิวครับ ผมบอกเลยครับว่าชิวฮะ เนี่ยจะเสร็จแล้ว ยังไม่ทันอะไรเลย
โอเค
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เป็นไงฮะ
เรียบร้อย
เรียกได้ว่า เสร็จไปแล้วครับ โคตรไวเลย เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวให้น้องเขาทายาลดการอักเสบให้นะครับ
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ แล้วนี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับจากเจ้าเครื่อง
PicoWay
PicoWay นะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่นะครับขอบคุณพี่หมอหนุ่มมากนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูแลผมอย่างดี
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็บริการดีมากเลยอ่ะ บริการดีจนผมเกรงใจอะครับ ใช่ครับ ผมมาซนผมมาดื้อผมมาเล่นไปเขาก็ไม่ว่าผม
ก็ขั้นตอนหลังปฏิบัติงดโดนน้ำก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ให้เลี่ยงโดนแสงแดดก่อนนะครับ
ครับผม อ๋อโอเคครับ
ผิวจะแค่แดงๆเฉยๆนะครับแล้วก็พอครบหนึ่งเดือนรอยสักก็จะเริ่มจางลงนะครับแปดถึงสิบสอง
ครับผม อ่า
ครั้งถึงจะหายทั้งหมด
อ่า
โดยประมาณนะครับเนาะ
ครับผมโอเคครับผม
นะก็เลี่ยงโดนน้ำหนึ่งวันเลี่ยงโดนแสงแดดหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ครับ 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 หลังจากนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่หมอจะแนะนำให้ทุกอย่างเลยนะครับ ว่าเราควรทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ มีอะไรสงสัยก็ถามพี่หมอได้เลยนะครับผมไม่ต้องมาถามผมนะครับผมไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเราจะมียากลับไปให้ทานะครับสองตัวนะเป็นยาลดการอักเสบนะครับ
ครับผม โอเคครับ ได้เลยครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณคร
โอเคยังัไงก็ขอบคุณพี่หมอมากๆเลยนะครับ
บ
วันนี้ก็สนุกดีครับ ผมบอกตรงอันนี้คือครั้งแรกของผมเลยนะครั้งแรกในชีวิตผมเลย
ครับ
แล้วก็ผมไม่คิดว่าผมจะมาทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือครั้งแรกแล้วก็ผมกังวล
ครับ
ก่อนมานี่ผมกังวลมากว่าแบบเฮ้ยไปถึงนู่นนะกูจะเป็นยังไงว่าจะเจ็บไหม พยาบาลจะดุไหมพี่หมอจะดุไหมสุดท้ายนะครับผมผมคิดเยอะไปเองครับไม่มีอะไรหรอกครับ ผมฟุ้งไปเรื่อยแหละครับผมถ้าคิดถึงรอยสักนะครับใครอยากจะลบรอยสักนะครับใครอยากจะ delete มันออกไปนะครับ ข้อผิดพลาดของเรานะครับ เรามาให้พี่หมอหนุ่มเลยนะครับ หรือ Tat Off นะครับผมยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรเฉียบ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองอ่ะ
เป็นไงมั่ง
คือคือกระบวนการในการทำอ่ะเอออาจจะมีเวลาก็คือนั่นคือการรอรอยาชานั่นเองแต่ตอนทำจริงอ่ะมันมันเร็วมากอ่ะมันเออมันแป๊บเดียวอ่ะ
เออ ใช่ ใช่ แป๊บเดียวอ่ะเร็วเร็วสุดๆอ่ะ
ใช่แล้วเวลาผมทำเสร็จนะ คุณหมอก็ไม่ได้ยังยังไม่ได้ปล่อยผมกลับบ้านนะครับผม
อืม ใช่ค่ะ
นี่เขามีนี่มาให้ผมด้วยทาดา
เขาก็จะแนะนำ
ใช่ อันนี้ก็คือนี่นะครับเขาจะบอกว่าวิธีห้ามโดนน้ำหนึ่งวันนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ
ต้องดูแลยังไงบ้างใช
ใช่เขาจะมี่ คือเขาจะ take care หลังจากที่ทำเสร็จ
อืม
นี่เขาให้นี่มาด้วยคุณผู้ชม นี่ครีมครับ อันนี้เป็นครีมอ่าเรียกว่าลดอักเสบซึ่ง่
ใช
เขากะให้เราไม่เป็นไรเขากะให้เราหล่อเท่กลับบ้านนะครับผม
ใช่ ใช่
ก็เรียกได้ว่าเลิศเชียว
เป็นไงความรู้สึกหลังเลเซอร์
ก็โอเคนะอูคิดเยอะไปอูคิดเยอะไปจริงๆใช่อูคิดเยอะว่าคิดว่ามันจะแบบเฮ้ยมันจะเจ็บมันจะใช้เวลานานมากๆ
ใช่ไหม อืม
หรือมันจะแบบกังวลอะกังวลไปหมดเลยใช่เพราะมันไม่เคยครับ
อืม ใช่
พอมาถึงแล้วมาทำจริงๆมันก็โอเคนะ มันไม่ได้
ชิวอ่ะ
เหมือนที่เราคิดไปเลยมันต่างกันลิบลับเลยครับ
ใช
ก็คือชิลครับผมเหมือน
่ ไม่เพราะว่าพี่ๆเขาใจดีด้วยเปล่าพี่อูเลยแบบ
อ่า
ชิลอ่ะ
ใช่ใครที่ไม่เคยมาก็ลองมาดูนะครับ ใครที่สนใจอยากจะลบมาได้เลยนะครับ
ใช่
ถ้าใครอยากจะลบรอยสักคิดถึง Dr.TATTOF โอเคครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้รักคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ยังไงก็ฝากคลิปดีๆ อย่างนี้ไว้นะครับ
สัญญากับเขาไปเลยคลิปต่อไปออกเมื่อไหร่พูดไปเลย
คลิปนี้นะครับ
<laughs> บอกบอกไปเลย
คลิปนี้ลงเราลงลงไปแล้วใช่ไหมคลิปต่อไป
บอกเขา เอาเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ครับ ขอบคุณที่รอขอบคุณที่ตามนะครับ ขอบคุณที่ทำหานะครับ ก็จะพยายามผลิตคลิปดีๆอย่างนี้ออกมานะครับ
ใช่
ผมยังไงวันนี้ก็ ฝากด้วยนะครับกับ Dr.TATTOF นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ